คำว่าประกันชีวิตอะครับ มันมีความหมายในระยะยาวมากๆเลย มันคือการลงทุนไปกับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยทั้งชีวิตหลังจากนี้ไป เหมือนเราเลือกคู่ครองเลยฮะ ถ้าเราเลือกคู่ครองที่ดีนะครับ มันก็จะส่งเสริมชีวิตให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลมาว่าถ้าเป็นบริษัทแม่ของ Chubb Life เลยเนี่ย มันอยู่ในตลาดของนิวยอร์กนะครับ ความน่าเชื่อถือเนี่ยอยู่ในระดับสูงมาก แล้ว Trust Rating เนี่ย เอ เอ็ม Best เนี่ยจัด Credit Rating เนี่ยให้เป็น A บวกบวก ซึ่งถือว่าเป็น Credit Rating ที่ดีมาก มาตรฐานเขาเนี่ยจะสูงมาก เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือก Chubb เนี่ยมาเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือต่อ ก็อยากอวยพร Chubb Life เนี่ยได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ข้อมูลดีๆ ให้กับคนที่อาจจะยังไม่เคยมีความคิดเรื่องพวกนี้มาก่อน คือคนไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีความประนีประนอม มีความเป็นกันเอง มีความ friendly มากกว่าประเทศอื่นๆอีกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอมันไปรวมกับระบบที่เอามาจากอเมริกา ซึ่งมันมีความเป๊ะ มีความแม่นยำสูงมากเนี่ย มันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างกลมกล่อมพอดีนะครับทำให้ Chubb เนี่ยผมคิดว่ามีทั้งความน่าเชื่อถือด้วย และมีความเป็นกันเองสูงด้วย ก็ขอให้ Chubb Life เนี่ยเติบโตขึ้นไป แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆ แบบนี้ให้สู่สังคมไทยตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ